โอดิน Warrior นี่คือ the best the best deck เลยนะครับ
เซอร์ละนายโย พบกับ วี โอ เซเว่น ที อาร์ โอ เอ็น
โอ้โห วี อาร์ เซเว่น ที อาร์ โอ เอ็น ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายเริ่มพร้อมจั่วการ์ด ก๊อปปี้สองใบที่มาจากมือฝั่งตรงข้าม
จงมองดูสุดยอดผลงานสร้างสรรค์
หวัดดี ไม่เอาไม่เอา Mech Rogue อะไม่เอา Mech Rogue อะไรก็ได้ที่ไม่เอา Mech Rogue โอเคถ้ามีหนวดอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว <laughs> อุ้ยได้หนวดได้หนวดแล้วเปิดหนวดเลยปะล่ะเปิดหนวดเลยเปิดหนวดเลย
เสร็จแล้ว
แปลงร่างเป็น
ข้าร้องแต่เพลงฮิต
เชี่ยเป็นไงล่ะจากหนึ่งหนึ่งเป็นหนึ่งสองเก่งปะล่ะ อยากดูโอดีนจังเลยครับพี่สอนเดี๋ยวโอดินต้องรอก่อนนะต้องรอก่อนนะ
อาการจะรุนแรงหน่อยนะ
จากหนึ่งหนึ่งเป็นหนึ่งสองเราเก่งไหม เราฟอร์ดได้นะเราฟอร์ดได้ฟอร์ดดีกว่าฟอร์ดไว้ก่อนไม่แน่แล้วก็ trade ตัวนี้ทิ้งไป เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวไว้พวกแก้สถานการณ์นะครับ เร็วดาบด้วยข้าวหนาวครับเซอร์อนอยโอตอนมือหนึ่งถือดาบสีแดงอีกมือหนึ่งถืออะไรครับ อุ้ยมันจั่วอ๋อมันมี service bell อ๋อเราก็มี เอ้ยเราต้องเราต้องขุดมามั่งนะเราต้องขุดมามั่ง โอ้ชิบหาย
สวัสดี สวัสดี
Dancing ก็ได้
เสร็จแล้ว
เกมไม่น่ายาวเกมไม่น่ายาวขอนสีเขียวมังงือ เชี่ยมันหนวดมันหนวดมันหนวด เวลาเราไม่เมื่อยเราก็ต้องหนวดนะครับเราจะช่วยเราได้มันทำอะไรอะหนวดมันทำอะไรได้ อ๋อหนวดมัน mixtape How to ขึ้น Legend หน่อยพี่ตอนนี้ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ใดหกเศร้าค่อยๆเล่นครับถ้า คือมันอยู่ที่ว่าเราเข้าใจ matchup มากขนาดไหนถ้าเราเข้าใจได้ก็โอเคนะครับไม่ใส่ยอกหรอกครับได้เราเล่นเวทน้อยอ่ะก็เลยไม่ใส่ดีกว่านะครับ โอ๊ย ร้องทำไมวะ เชื่อมันหนวดอีกแล้ว นายไม่มีเครื่องจักรหรอกนะจะบอกให้ แม่งเลขแม่งไม่ลงตัวเลยวะ เออเคลียร์บอกไปก่อนเคลียร์บอกไปก่อน เปิดเปิดแดนฟอร์ตึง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 โอ้ยเชี่ยมันลำว่ะมันกะลำว่ะ โอ้ เธอหน้ากูโดนแล้วแน่โดนแน่แน่ เสียงแม่งโคตรน่ากลัวเลยสัตว์ เสียงแม่งโคตรน่ากลัวเลย แวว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  โดนกูแน่ อุ้ยมันยกมันยกหนวดยกหนวด มันกะลำเธอเนี่ย
พรสวรรค์ด้านช่วยให้เรารู้แจ้ง
มันไม่ไปเธอนี้ด้วยว่ะ สบายสบายนะครับ มิราเคิลหนวดยอกเก่งไหมครับพี่ยังไม่ได้ test จริงจังอะแต่ถ้าดูจากทรงแล้วเล่นเล่นยากพอสมควรนะครับ มันไม่ได้จีล้วนมันเก่งมันเก่งจาก tempo board หนวดมันเป็นแค่แบบการ์ดการ์ดเสริมอะการ์ดเสริม แต่เมื่อวานพี่แค่ซวยไปหน่อยแค่นั้นเอง
มันสายไปแล้ว ข้าต้องเชื่อฟัง
มันสายไปนะสิบเอ็ด สิบเอ็ดโดนไปก่อนเมื่อวานอย่างฮา อุ้ย มันทำอะไรอีกอันนึงปาดอีกทีนึง จึกปาดตัวเองทำไมอ่ะ
เวลาจะหมดแล้ว
อ๋อผสมสาร อยากลำด้วยโอ้ยมันเอายาเอายาม่วงมาแน่นอนไม่เอายาม่วงไม่เอายาขมไม่เอายาขม มันจัดยาขมให้กูแล้วท่านผู้ชม ไม่เอายาขม โอ้โหเรียบร้อย ขมปีเลยสัตว์
เดี๋ยวช้าๆหน่อย เดี๋ยวช้าๆหน่อย
เราคีนได้อะเราคีนได้แต่ว่าแม่งไม่เท่เลยว่ะเราลดเหลือสองได้เราลดเหลือสองหมดเราก็จะปัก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 ใส่เราถูกปะเราลดได้แล้วเดี๋ยวเธอหน้าเราอาจจะชุบได้ถ้าเราลดอะนะได้นะลงลงไปก่อนลงลงไปก่อนให้มันแบบให้มันชุบยาก
ข้าจะไม่ทอดทิ้งเจ้า
เวลากดเราอ่านก่อนนะเปลี่ยนเวลาพลังของมินเนี่ยนศัตรูทั้งหมดเป็นสองสอง
หยุดความขัดแย้งเดี๋ยวนี้
เออกลายเป็นกลายเป็นหยุดความขัดแย้ง โอเคโอเค อ่าอันนี้ไม่มีปัญหาอันนี้ไม่มีปัญหาตายไป โอเคเราก็อาจจะคลีนอาจจะคลีนง่ายๆจากตรงนี้ถูกไหมเธอหน้าอาจจะชุบมา โอเคอาจจะเนี่ยแค่เนี้ยแค่คอนซิเคคอนซิเคก็ก็ล้มแล้วป่ะ โอ้โห ต็ม เธอหน้าเขาจะลำอีกหนึ่งดอกถูกไหม ลงไปแล้วแดชแล้วเอาตัวอื่นลงมาเทเดียสเทเดียสเป็นอะไรเป็นขี้ถูกปะเทเดียสเป็นขี้แล้วก็ชุบอีกทีนึงโอเคงั้นเล่นไปนี้แล้วแดช
แสงต้องสี โยกย้าย เต้นประชัน หายไปแล้ว ข้าต้องเชื่อฟัง
สวัสดี
เจ้า จงเปิดใจรับแสงสว่าง แสงต้องสี โยกย้าย
สบายสบาย เฮ้ยโดดนะโดดนะโดดนะสายโดดนะ หมับ อ๋อมันเฮ้ยมันยิงเท่าไหร่ มันหนวดสี่ โอ้โห
ถอยกลับไป แล้วข้าจะฆ่าเจ้าอย่างปรา
ต่อไปหนวดห้า อุ้ยก๊อปปี้โอ้โหแล้วมันใบ
รอเจ้าอยู่
หนวดหกหนวดหกไม่ไหวแล้วบอกกูไม่ไหวแล้วนะ เอามีตัดกันอยู่อ๋อ อุ้ยมันฟีด เอามีตัดกูระเบิดไปเลย ไม่เป็นไรเพราะว่าแต่ว่าข้าจะไม่ทอดทิ้งเจ้า โอ้โหยังเจ็บ
พลังสลับขั้ว
อ่าโทษที <laughs> ขอใช้ท่าเปิดม่านชมจันทร์ เดี๋ยวนะขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตเปิดม่านอุ้ยเดี๋ยวตัวตัวอื่นจะตายหมดเลยว่ะเรารักษาทาเดียสหรือรักษาเราต้องรักษาทาเดียสถูกไหม งั้นต้องจั่วก่อนงั้นต้องจั่วก่อนกูคุยกับใครวะเนี่ย หมับ โอเค โยกย้าย
ข้าจะไม่ทอดทิ้งเจ้า โยกย้าย
ไอ้เหี้ยเด็กเราไม่เก่งว่ะ
เกิดใหม่เลยลูกรักของข้า
แล้วก็อันนี้ก็ชักอันนี้ลงมาอีกโอ้โหของจริง ต้นทีโลกพอดีเด็กพี่มันเก่งว่ะ โอ้โหจั่วสี่ใบ เด็กนายน่ะมีแต่ อาร์ เอ็น จี มันก็ทำอะไรไม่ได้หรอกนะ อุ้ยหนวดเจ็ด หนวดเจ็ดทำอะไรได้โอ้หนวดเจ็ดถอน เฮีย มันจะให้เราตีกันเองไหม โอ้ขโมยว่ะขโมย โอ้ยมันขโมยคาริอัสไปแล้ว
อาเวลาจะหมดแล้ว
โอ้ อุ้ยเอาหมดเลยซาดิโอซาดิอัส เพิ่มระยาง แปดมึงน้ำวนนะ มึงบ้าปะเนี่ยโอ้ไม่ใช่น้ำวน โอเค
สวัสดี
แม่ง แม่ เด็กการ์ดบนมือแล้วก็เยอะซะด้วยก็ว้าวุ่นเลยทีเดียวเราอยากชนะด้วยหมา
เต้นประชัน
หยุดเลยหยุดนกกระจอก
เต้นประชัน
อ้าวไอ้เจ้าโดนทีละสองนี่ว่ะ ชิปหายแล้ว
ปาร์ตี้นี้บันเทิงสุดๆ ปาร์ตี้จบแล้ว ปาร์ตี้นี้บันเทิงสุดๆจบแล้ว
มันมันเยอะของมันเยอะมันเล่นไม่ทันโทษที เอามาหนวดสิบสิบสิบมา เก้าเหรอ อ้าวมึง
เราใกล้หมดแล้ว
อ้าวสิบ จากฟากฝั่งก็มีแต่หนวดมึงก็มีแต่หนวดเพื่อน อ่ะโอเค อ่ะเอามึงก็สิบอีกทีหนึ่งไพโลเข้าหน้านะไพโลเข้าหน้านะสิบอ่ะมึงมา สิบ
การ์ดหายไปไหนหมด
อืม หมดแล้วของมันทำอะไรไม่ได้ โอ้มันดูดดูดม้ามันดูดม้า
อาเวลาจะหมดแล้ว
อ่ะ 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 เหนื่อยเหลือเกิน อีกใบหนึ่งไพโลไปเข้าหน้าตัวเองไปจบๆเกรส โอเค Can you spot the little โอ้ little ท่าไหนก็ได้ว่ะอยาก little ท่าเท่หรือท่าไม่เท่แค่นั้นเอง
ทำลายตัวเอง
อะไรวะ
เซอรานายโยพบกับวลีรา
ตอนนั้นต้อง ต้องยิงทาดิอัสใช่ไหมแล้วก็ย่อย่อ hero power แล้วก็ย่อก็จะเคลียร์ได้หมดแล้วไม่เจ็บ
ระวังตัวให้ดี
วัดดีวัดดีวัดดี
โอเคโลหมูหมูนะโลหมูหมู เผื่อใครไม่ดูทาดิอัสทองเนี่ยได้จากไอ Heroic Tavern Brawl สิบสอง win นะครับ พี่มึงจะโม้ทำไมเนี่ย อุ้ยอ๋อถ้าอ๋ออย่างนี้ก็รู้ก็ไวอะเด็ก็งานไวอะเด็ถ้าจบ turn แล้วมี mana เหลือได้เหรียญถ้าเราได้เหรียญเยอะๆอะเราก็จะมีความรู้นะ
ฟัง playlist ของข้าไหม
อุ้ยเครื่องจักรชิบหาย
แยกส่วนของเล่นสนุกกว่ากันเยอะ
เราทันไหมเนี่ย
ข้าต้องเรียกลูกแล้ว
ถ้าจะทันอยู่ห้าหก เธอจะต้องปล่อยเซอร์ปล่อยเซอร์เพื่อ turn หน้าจะเอาห้าถูกไหม อ๋อนั่นเรียนโอเค อย่าไปโดนอะไรแปลกๆโดน Windfury อะไรแปลกๆอ่ะ เพราะมันมันต้องเล่นมันต้องเล่นเต็ม curve อยู่แล้วอันนี้เผื่อใครไม่รู้นะมันมันสามารถใช้เหรียญอะเพื่อให้ mana มันเหลือแล้วมันจะได้รับเหรียญใหม่ได้ <laughs> เพื่อเหี้ยอะไรวะพี่ เรามีท่า Equality Consecrate ได้ทีหนึ่ง
แสนต้องสยบเมื่อข้าโยกย้าย
โอเคเราเก็บเหรียญนะเราเก็บเหรียญไปเรื่อยๆนะครับมันมันอันนี้ตั้งบอร์ดให้มันแบบให้มีช็อตยิงก่อนเพราะว่าถ้าเรา Equality อ่ะแล้วเรามีช็อตยิงเยอะๆมันเก่งกว่านะครับเก่งกว่าไม่มีส้วนตีนอะไรเลยนะครับถึงแม้ว่า turn ห้าเราจะไอ้นี่ไม่ได้นะ
ใส่สลับตรงนู้น
คำถามคือมันไม่ไม่ trade value ด้วยไม่ทำแรงสิ้น
เต้นประชัน
โอเคเราสามารถเร่งเร่งหาจั่วได้เราไม่มีเหรียญเลยตอนเนี้ยถ้าไม่มีเหรียญก็นอนอยู่หอนะครับ อันนั้นเหรียญอ่าเมกโลมันมีท่า burst damage อะไรแรงๆปะมีแค่ซ่อนตัววินฟิวรี่ถูกไหม แม่เหล็ก ของคืนชีพด้วย
ต้องรีบเลือกแล้ว
มีซ่อนตัว มีม้า
เต้นระชัน
แยกส่วนของเล่นสนุกกว่ากันเยอะ
ปาร์ตี้นี้บันเทิงสุดๆ
โอเคถือไว้เนาะแล้วก็เดี๋ยวสร้างตัวยงตัวใหญ่มาเนาะ ร่างไอตัวท้อนตัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชีวิตเราก็ดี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 นะครับชีวิตก็จะดีดี ห้าหรอหก ไททันเหรอ ข้ามาตัวจะผ่านเราได้เหรอ หุ่นยนต์นะหุ่นยนต์หุ่นยนต์คุณหุ่นยนต์ คุณไม่กลัวหุ่นยนต์เหรอ เชี่ยมันมันปักหุ่นยนต์เราไปแล้ว ถ้ากลัวเราก็ต่อยเลยเธอที่เป็น turn คู่ถ้าได้ทีเดียถ้าได้ทีดัสแน่นอน ทีดัสจะเป็นขี้แล้วก็ได้จั่วเลยโคตรเก่ง
มันสายไปแล้ว ข้าต้องเชื่อฟัง
ถ้าขี้จะเล่นได้เลยจะเล่นขี้ได้เลยไม่ใช่เออต้องคู่ต้องคู่
แสงต้องสยบเมื่อข้าเลือกได้
โอเคตึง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 ตัวนี้ตายปุ๊บมีตัวนี้กระโดดลงมาโป้งเป้งโป้งเป้ง หุ้ยเชื่อมันจะสลับ stat
แยกส่วนของเล่นสนุกกว่ากันเยอะ
เล่นขี้ก็จะเป็นเหม็นหน่อยเออเล่นคู่เล่นขี้ เราต้องคำนึงถึงด้วยนะว่า turn หน้าไม่เอาสลับ stat อย่างเดียวอะไม่เอาสลับ stat โอเค แต่ว่าถ้าเกิดมาจะขี้จะขี้เสมอนะอ้าวมันไม่มีคอยดิก็ล้มมาดิ
แค่ยอมแพ้
สบายสบาย สนับสนุนโดยเพจ LilightHS นะครับเพจสตรีมเมอร์และร้านค้า Hearthstone นะครับมีให้บริการทั้ง skin แพ็กการ์ด Travel Pass Pre-order หรือแม้กระทั่ง Runestone เนาะสะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับแล้วก็ราคาถูกกว่าซื้อเองมากๆแน่นอนนะครับที่สำคัญคือพี่เป็นคนบริการเองนะครับดูแลทุกระดับประทับใจแน่นอนนะครับอย่าลืมมาสนับสนุนพี่สอนด้วยนะจ๊ะมึง ระหว่าง Hunter Rogue ระหว่าง Hunter กับ Rogue ผมจะรับที่ไหนครับครับ ก็ค่อยๆเก็บไปครับ ไม่ต้องรีบเนาะเมื่อแต่แต่ละคนจะสุ่มพลังชีวิตบวกหนึ่งให้ minion ของเขาหนึ่งตัว โอเค
ชัยชนะหรือความตาย
อันนี้ดีมากนะ อันนี้จะไม่ต้องละเราหาแค่ใบนี้ หุ่นเฝ้ายาม ถ้าเวทมาพยายามเก็บเวทนะ แม่งมีการ์ดแบบอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะครับ Miracle Druid หรอ Miracle Druid พี่ยังไม่ค่อยคล่องเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเล่นนะครับ แต่ว่าอาจจะอาจจะต้องรอให้ deck เนี้ยมันเซตก่อนนะ นะครับ เอางงงงอะไรวะคือมันงงอะไรเล่นอะไรของมันวะ Paladin ไม่ลงไม่ลงของ เสียงแม่งโคตรน่ากลัวเลยอะวิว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 พี่อาจจะเล่นแค่หนึ่งเบฮิมอสแต่เบฮิมอสสองใบก็ดี ก็ว่า win con ของ deck นั้นคือผสมดาบ Windfury แล้วก็ buff attack ตีครับ ตีสองทีอ่ะ ถ้าไม่ได้ก็เน้นลำลำเล่นไปนะครับ เออบวกเป็นเลือดหกอ่ะ มาสิ มาสิ เคิร์ฟแม่งโคตรเก่งคู่เนี้ย ดีครับพี่สวัสดีสุภวิทย์ด้วยนะครับสวัสดีน้องเป็ดด้วยนะครับ เนี่ยถ้าทีดีอาร์แม่งยังอยู่ในกองนะ แม่งคือจะเก่งมากแบบเก่งเลยอ่ะ ทันครับ ทัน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  โอเคมันจะได้ตัวตัวน้องไปอีกตัวตัวน้องไปอีกตัวหนึ่งโอเค โอเคไม่ตีด้วย ไม่ตีไม่เป็นไร
ปาร์ตี้นี้บันเทิงสุดๆแล้ว
อ่ะเราก็เล่นแบบเล่นเปิดเล่นเปิดหน้าไพ่ไปเรื่อยๆเปิดแบบเปิดทยอยทยอยลงการ์ดไปครับเพราะยิ่ง late เราก็ชนะอยู่แล้วนะครับ Warrior ไม่มีพวกการ์ดแบบเสกนู่น เสกนี่อะเนาะ
ถอยกลับไป แล้วข้าจะฆ่าเจ้าอย่างปราณี
ที่เขาระเบิดม้าระเบิดม้าเมื่อไหร่มันก็ตายเมื่อนั้นอะ เชื่อมันระเบิดม้า อือหือม้าตายก่อนหรือม้าตายหลัง ไม่รู้ตัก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  โอเคงั้นชุบม้านะชุบม้า ตัวทีเป็นคนมีม้า พี่สอนมี deck Paladin ชาวพระสุธาไหมครับเดี๋ยว <laughs> มีไอ้นั่นจะกินไอ้นี่มี deck นี้จะเล่น deck นู้น
แสงต้องสี
เรานี่
ข้าเลือกได้
ไม่มีตอนนี้ยังไม่มีครับแต่ว่าเดี๋ยวจัดให้ได้ถ้าจะอยากเล่นก็จัดให้ได้นะครับเจ็ดและเหลืออีกสอง turn
เปลวไฟของไททันไม่มีวันดับ
turn หน้ามันน่าจะโอดินใส่เราปะเราสามารถตีกระดิ่งตีกระดิ่งมาได้นะแต่ turn หน้าถ้าไอตัวนี้ตายอ่ะทำไงให้ตัวนี้ตายมีวิธีปะถ้าตัวนี้ตายแล้วถ้าถ้าตัวนี้เรียกทาดิอัสอะเราสามารถเอานี้มาได้เลยนะ เชี่ยมันมันไม่สนใจเลยวะ มันไม่สนใจเราเลยวะ อ่า
เต้นประชัน
เธอหน้ามันก็โอดินใส่เรา
จงเล่าเรื่องราวชัยชนะที่ข้าเพลิดเพลิน
เอ้ามาไม่ครบมึงมาไม่ครบขาดหนึ่งไอ้เหี้ย ไม่เป็นไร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 
สวัสดี
เต้นประชัน
อุ้ยลืมว่ะ ลืมว่ากดกดปุ่มกดปุ่มได้ อีกตัวหนึ่งคืออะไรตัวลัชป่ะตัวลัช แต่ว่าเราไม่มีมินเนี่ยนบนบอร์ดแล้ว
จงเปิดใจรับแสงสว่าง
ปาร์ตี้จบแล้ว
เสร็จแล้ว
โทษทีมันก็จะแน่นๆหน่อยนะ โทษทีโทษทีโทษที โทษทีบอร์ดพี่มันก็จะแน่นๆหน่อยอ่ะอุ้ยตายเลยนะ พี่ชุบนะเดี๋ยวพี่ชุบนะ โอ้โหติดเยอะแยะ แหมมีเหลือไม้ดวง โอ้โหเฮียอะไรครับเนี่ย มันจะวุ่นวายหน่อยแต่มันโอเคเชื่อพี่เด็กเราจะวุ่นวายหน่อยแต่มันโอเค โอ้มันมันมันเล่นสายใหม่สายไม่สนใจม้าไอเด็กนี่มันร้ายเด็กนี่มันรู้ เราต้องหาวิธีระเบิดม้าแล้วเนี่ย โอเค ตึงๆ เดี๋ยวเธอหน้าค่อยดีเขาว่าเพราะว่ามันมือมันล้นไง มือมันล้น ถ้าไม่เจออ่ะ เราเราจะไม่มีทอนแล้วเราจะลำบากมากๆนะครับ อย่ายืนเคียงข้างกันแต่นายใหญ่ไม่ได้นะ นายใหญ่นี่โดน โดนเลยนะ อุ้ยมันดำน้ำดำน้ำ เด็กช้าๆเสร็จเราหมดอ่ะ แดกหมด วานหมูตู้ อือหือ อือหือ นายรู้ไหมว่าถ้าไอตัวนี้ตายอ่ะ ถ้าไอตัวนี้ตายอ่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น แม่งโผล่มาสามตัวเลยไอ้น้อง อ๋อ เอ๊ะไหนลองบัฟสิ สบายสบาย อุ้ย skin ใหม่ skin หลุม เปลี่ยนเป็น skin หลุมไปเลย